ผิวอุ๋ยนะคะ ค่อนข้างคล้ำง่ายมากเลยค่ะ อุ๋ยเนี่ยชอบแบบไปเที่ยวคาเฟ่ไปเที่ยวนั่นนี่ก็คือโดนแดดบ่อยๆ พอโดนแล้วเนี่ยก็รู้สึกเลยค่ะว่าแบบผิวเนี่ยมันดำง่ายเร็วมาก บางทีเราก็ต้องแบบมีแบบปิดตรงนั้นตรงนี้นิดนึงอะค่ะ อยากจะโชว์ก็แบบกลัวแดดอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องใส่แบบปิดนิดนึง แฟชั่นเนี่ยก็เลยออกมาเป็นแบบอย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้เลย พอโดนแดดแล้วเนี่ยเราก็จะค่อนข้างเครียดเลยค่ะ ก็ต้องแบบคอยทาครีมคอยบำรุงอย่างหนักเลยใช่ไหมคะ กว่าจะแบบกลับมาขาวเนี่ยก็คือยากมากเลยเนี่ย คิดว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะเคยเป็นแบบอุ๋ยนะคะ ว่าแบบพอผิวคล้ำเนี่ยคล้ำง่ายแล้วก็กลับมาขาวก็ยากอีกด้วย แต่วันนี้อุ๋ยเจอทางออกแล้วค่ะ ที่จะมาช่วยกอบกู้ผิวของอุ๋ยที่เสียง่ายดำง่ายคล้ำง่ายที่เลอบัวคลินิกเลยนะคะ อุ๋ยจำครั้งแรกที่มาได้เลยค่ะ ครั้งแรกเนี่ยกังวลว่าจะปลอดภัยไหมนะจะเจ็บไหมนะค่ะ แต่พอได้มาทำจริงๆนะคะ อยากบอกว่าชิลสุดๆเลยค่ะ พนักงานเนี่ยบริการดีมาก มือเบาไม่เจ็บเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะคลินิกเนี่ยก็สะอาด sterile อย่างดีเลยค่ะ นอกจากที่เลอบัวเนี่ยเขาจะมีฉีดผิวใสแล้วเนี่ยเขาก็ยังเก่งในด้านของเลเซอร์หน้าใสแล้วก็ฉีดหน้าใสอีกด้วยเรายืนหนึ่งแถวซาฟารีเลยค่ะ